สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมาจากบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นไอความร้อนพลังงานสูง STEMAR นะครับสำหรับกำจัดเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียบนที่นอนนะครับ โดยปราศจากสารเคมีนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับมีวิธีการทำงานโดยที่พ่นไอพลังงานความร้อนสูงที่ 100 องศานะครับ ไปที่เตียงนอนนะครับ เพื่อกำจัดเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียบนที่นอนนะครับ โดยปราศจากสารเคมีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานของเครื่องตัวนี้กันเลยนะครับ วิธีการทำงานของเครื่องพ่นไอความร้อน STEMAR นะครับ แรกเริ่มเลยนะครับ เราจะทำการเติมน้ำลงไปในถังตัวนี้ครับ ความจุถังอยู่ที่ 1.5 ลิตรนะครับ กดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ไฟแดงจะขึ้นตรงนี้นะครับทำการรอ 10 นาทีครับ ให้เครื่องทำงาน หลังจากที่ได้ทำการเสียบปลั๊กแล้วก็อุ่นเครื่องเป็นเวลา 10 นาทีแล้วนะครับ เครื่องตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอความร้อนพลังงานสูงกันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นไอความร้อนพลังงานสูง มีความร้อนสูงถึง 100 องศานะครับ ใช้สำหรับฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียที่เตียงนอนนะครับ อีกหัวหนึ่งจะใช้สำหรับเตียงนอนโดยเฉพาะนะครับ เป็นหัวตัวนี้นะครับ อันนี้จะมีผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ เราจะทำการหนีบไว้ พอหนีบเสร็จแล้วเราจะเสียบกับด้ามพ่นนะครับ กดตรงนี้ครับจะเป็นการ auto lock ครับ กดพ่น แล้วกดล็อกปึ๊บ ตัวเครื่องจะทำการล็อกนะครับ ไอความร้อนที่ตัวเครื่องก็จะทำการฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสรวมถึงเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ตามเตียงนะครับเนี่ยครับ เตียงจะไม่แฉะครับ เพราะว่าเป็น ไอความร้อนครับจะไม่แฉะ เตียงจะไม่ชื้นนะครับ ครับหลังจากที่เราได้พ่นด้วยเครื่องพ่นไอความร้อนพลังงานสูง STEMAR ลงบนที่นอนนะครับถ้าสังเกตดูดีๆนะครับเตียงเนี่ยจะมีความขาวขึ้นใสขึ้นสะอาดขึ้นนะครับเพราะว่าพวกเชื้อโรคเชื้อไวรัสนะครับรวมถึงสิ่งสกปรกต่างๆที่เกาะอยู่บนที่นอนนะครับได้ถูกเครื่องตัวนี้ฆ่าเชื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับการที่จะฆ่าเชื้อโรคชนิดต่างๆนะครับบนที่นอนนะครับเป็นสิ่งที่ยากมากเลยนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเรานอนบนเตียง8ชั่วโมงถ้าเราใช้สารเคมีชนิดต่างๆบนเตียงเนี่ยนะครับเท่ากับเราเนี่ยต้องสูบรับสารเคมีเต็มๆวันหนึ่ง8ชั่วโมงเลยนะครับซึ่งบางทีอาจจะทำให้เราเกิดปัญหาด้านสุขภาพถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับเพราะว่าสารเคมีบางชนิดเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับส่วนเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่มาเพื่อตอบโจทย์สังคมทุกวันนี้นะครับเพราะว่าเป็นเครื่องที่ใช้พลังงานไอความร้อนสูง100องศาครับในการฆ่าเชื้อโรคโดยที่ปราศจากสารเคมี 100% นะครับสำหรับผู้ค้าท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อหรือว่าสอบถามข้อมูลสามารถสอบถามได้ที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดหรือว่าบริษัท Healthy Center จำกัดนะครับครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการฆ่าเชื้อโรคบนที่นอน ก็สามารถสั่งซื้อกับเราได้นะครับเครื่องพ่นไอความร้อนสูง STEMAR สำหรับฆ่าเชื้อโรคบนที่นอนครับวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะครับสวัสดีครับ